ค่ะยังอยู่กับรายการบ้านช่างนะคะและสำหรับท่านผู้ชมค่ะที่อยากจะโทรเข้ามาพูดคุยกันนะคะหรือว่าทักทายสอบถามปัญหาต่างๆโทรเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ
ครับคือให้ดูดูใหม่เมื่อกี้เราดูข้างนอกแล้วไม่ดูข้างในบ้านมือสองหลังนี้ ข้างในบ้านบ้านหลังนี้ยังแจ่มอยู่นะเรามองดูแทบไม่ออกเพราะว่ามีการทาซึงทาสีใหม่บันไดก็ใหม่อะไรก็ใหม่นะฮะอันนี้เราไปดูสภาพเฉยๆให้ดูรูปนะฮะเรายังดูเหมือนบ้านใหม่ด้วยซ้ำไปใช่ไหมอันนี้ยังใหม่อยู่เลยคือพวกนี้เราไม่ต้องไปดูอะไรมากเนื่องจากเป็นส่วนประกอบขององค์ประกอบของบ้านนะฮะ
ค่ะ ถ้าอย่างนี้เขาทาสีสมมติเราไปซื้อบ้านมือสองแล้วเขาทาสีอะไรมาทำสภาพอย่างดีเลยแต่มีโอกาสไหมที่ข้างในจะผุหรือหรือหรือสภาพข้างในไม่ดีอย่างที่เราเห็น
บันได อืม ครับ อือฮึ ครับ อืม คือมี คือมีโอกาสโดยใช้เครื่องอย่างเงี้ยยิงเข้าไปสมมุติว่าผิวสวยแต่ว่ากระดูกอ่อนไงนะก็เป็นไปได้กระดูกอ่อน
อ๋อแต่ถ้า ค่ะ อืม ก็คือก็สามารถตรวจเช็คสภาพได้ด้วยเครื่องมือ
ใช่ครับ ได้เครื่องมือครับต้องต้องใช้ใช้เครื่องมือนะฮะเพื่อเช็คว่ากระดูกแข็งแรงหรือเปล่าผิวหนังอาจจะสวยแต่กระดูกผุแล้วอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยคือเครื่องมือนี่ยิงบอกว่า
อืมก็ต้องสกรีนกันภายในอีกครั้งหนึ่ง
เหมือนเหมือนเรายิงเนี่ยยิงที่เรายิงไปที่ผนังโฟมเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่ขึ้นเลยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ไม่ขึ้นตัวเลขเลยเป็นศูนย์เนี่ยถือว่าถ้าเป็นบ้านลักษณะนี้นะถือว่าอ่อนแอมากอยู่แล้วนะครับเนี่ยครับข้างในอาจจะยังดีอยู่อาจจะมีตู้มีอะไรบังอยู่นะกระเบื้องปิดอยู่อย่างเงี้ยดูไม่ออกแล้วเพราะบ้านสมมุติว่าบางทีเฟอร์นิเจอร์ยังใหม่อยู่นะฮะบ้านบางทีอยู่ไม่นานนะแล้วก็ถูกธนาคารยึดไปอย่างเงี้ยเนี่ยครับมองดูไม่ออกไม่ได้อยู่ก็จริงต้นไม้ก็ต้นไม้ปลอมมันก็เขียวทั้งปีทั้งชาติอย่างเงี้ยนะครับเรายังบอกเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นพวกเนี้ยคือดูก็ไม่ออกนะอย่างเช่นบันไดไม้ถ้าปลวกไม่กินสักอย่างนะไม่มีทางดูออกโดยเฉพาะถ้าบ้านมีอายุประมาณปีเดียวนี่เหมือนใหม่อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สองปีสามปีเนี่ยหรืออย่างเงี้ยครับปาเก้อย่างเงี้ยเราก็ดูไม่ออกนะฮะเราดูผิวเผินนะพวกนี้ไม่ต้องใช้เครื่องมือ
ค่ะ
ดูว่าอาจจะต้องทาใหม่หรือเปล่าดูว่าจะต้องเปลี่ยนปาเก้ไหมเท่านั้นพอนะฮะอย่างเงี้ยอันนี้เป็นถือว่าเป็นปาเก้ชั้นดีนะเป็นปาเก้ข้าวลิ้น เนื่องจากว่าไม้โดยธรรมชาติเนี่ยไม่เป็นอะไรไม่ห่อไม่บิดไม่เบี้ยวไม่แตกก็ถือว่าโอเคแล้วนะพวกนี้จะให้ความเห็นคร่าวๆว่าเช่นปาเก้นี้ขัดทาก็ถือว่าแจ่ม ใช้ตังค์ไม่เยอะนะเนี่ยอย่างเงี้ยบางทีม่านยังแจ่มอยู่เลย
ค่ะ
เพราะว่าอะไรเขามีการดูแลทรัพย์บางทรัพย์เนี่ยนะที่วางขายตามท้องตลาดเนี่ยบางทีเขามีการดูแลเช่นสองเดือนไปกวาดเก็บทีหนึ่งก็มองดูแจ่มนะนะฮะผ้าม่านไม่ได้ทิ้งไปไหนนะมีการแจ่มดูนะเพียงแต่ว่ามองดูเป็นบ้านร้าง เป็นทรัพย์ธนาคารที่ถูกดูแลแต่เดี๋ยวนี้ทรัพย์ธนาคารทางธนาคารไม่ปล่อยร้างนะ
ค่ะ
สองเดือนเขาก็จะมีบริษัทไปดูแลดูแลบำรุงรักษา
อย่างนี้ไม้ปาเก้นี่เขาได้ทานน้ำมันเคลือบอะไรกันหรือเปล่า
เขาทาเคลือบไปแต่ตอนนี้มันเจือจางลงแล้วนะ
อืม
คือบ้านที่ถูกอบไปนานๆเนี่ยสีพวกนี้จะเจือจางลงแต่ เราดูอย่างเดียวว่ามันไม่หลุดไม่ล่อนไม่แตกไม่ร้าวไม่หดตัวอะไรเงี้ยก็โอเคแล้ว
ก็เช็คสภาพด้วยสายตาของเราตามปกติ
ก็เช็คสปาด้วยสายตา ก็เรียกว่า visual inspection เนี่ยดูด้วยตา
ค่ะ
ประตูก็ดูปิดเปิดกัน เนื่องจากว่าประตูพวกนี้มันไม่ค่อยบิด เนื่องจากว่าไม่ใช่ไม้ฮะเป็นไม้สังเคราะห์ไป
ค่ะ
ก็ยังอยู่คงดูลูกบิดนะฮะก็ได้ฉะนั้นเดี๋ยวนี้ทรัพย์ธนาคารก็มีการดูแลอย่างลูกบิดเนี่ยบางทีเขาห่อพลาสติกไว้ด้วยซ้ำแล้วห่อด้วยกระดาษน้ำมันอะไรเงี้ยนะไม่ค่อยเป็นไรเนี่ยสวิตช์เนี่ยหลังๆนี้เขามีการดูแลทรัพย์อย่างดีเขาก็เนี่ยนะบางทีมีติดแอร์ยังแจ่มอยู่เลย
ค่ะ
บางที่เขาจะห่อไว้นะฮะแล้วก็จะขายค่อยเปิดดูนะก็ถือว่า
อืม
เนี่ยครับ งั้นท่านดูได้นะฮะ เรียกว่าบ้านเหล่านี้เป็นบ้านมือสองที่มีอายุ สิบ ปี ยี่สิบ ปี แต่บ้านที่เขาตรวจกันมักจะเป็น สามสิบ ปีตรวจกระดูกนะนะฮะ
อืม
บ้านมือสองหรือท่านสงสัยที่ไปซื้อท่านนั้น เท่านั้นแหละคือเช่นทาวน์เฮาส์สร้างไว้สิบปี แต่เนื่องจากทาวน์เฮาส์นั้นทิ้งร้างไว้นานทั้งแถวอย่างเงี้ยบางทีโทรมมากเลยนะเนื่องจากว่าการก่อสร้างเมื่อก่อนอาจจะไม่ดีนักครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบ้านจบ
ถ้าสำหรับการซื้อบ้านมือหนึ่งเลยตามหมู่บ้านจัดสรรต่างๆก็ควรที่จะตรวจเช็ค
อืม ครับ เอ่
คร่าวๆด้วยสายตาเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ ตรวจเช็คปกติเขาจะส่งมอบเราด้วยการตรวจเช็คร่วมอยู่แล้วนะเราอันนั้นเราเป็นคนตรวจเองนะเพื่อความพอใจอันนั้นตรวจความพึงพอใจนะผมเชื่อวิธีทางวิศวกรรมไม่ต้องเพราะว่ามันเป็นบ้านใหม่
อืม ค่ะ บ้านใหม่ใช่
บ้านใหม่เหมือนเราไปซื้อรถใหม่เราเห็นไม่ต้องเราหาช่างไปติดตามไปเราแต่เราซื้อบ้านมือสองบางทีต้องไปไง เรายังเวลาท่านซื้อรถมือสองอ่ะราคาไม่กี่แสนบาทท่านยังหาช่างไปไปร่วมงั้นบ้านเนี่ยบางทีราคานับล้านเลยนะครับท่าน
ค่ะ
พยายามใช้เครื่องมือ
อื
เพราะบ้านบางหลังเนี่ยประมาณห้าร้อยตารางเมตร
ม
ขายใจกลางเมืองราคาไม่กี่ตังค์แต่ถ้าถ้าหลังใหม่ๆนะสร้างใหม่นะหลายล้านบาทนะครับแต่ว่าอย่างเช่นใจกลางลาดพร้าวอย่างเงี้ยนะครับท่านไปซื้อบ้านมือสองเก่ากึกเลยนะ เก่ามากเลยก็จะทำให้ท่าน ได้มีข้อคิดว่าจะใช้ตังค์ซ่อมอีกเท่าไหร่ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้มีสายโทรมาจากทางบ้านนะคะสวัสดีค่ะคุณนพ
สวัสดีครับ
ค่ะสอบถามเรื่องไหนคะ
ครับคือว่าจะถามเรื่องอ่าหลักในการดูบ้านมือสองครับคือว่าจะซื้อบ้านตรงแถวแถวเมืองเอกนะครับแต่ว่ามันเคยโดนน้ำท่วมมาก่อนแต่ดูสภาพภายนอกแล้วมันยังไม่มีปัญหาอะไรเลยอะครับ
อืม อืม
อืม
เอ่อความจริงถ้าถ้าดูโดยภาพรวมดูโดยภาพตาโดยเช่นหนึ่งไม่เอียงสองมันราคาพอรับได้อันที่สามมันไม่ สิ่งสำคัญคือมันไม่เอียงไปทางไหนมันก็สำคัญที่สุดแหละ อ่าเพราะบ้านเนื่องจากบ้านบางเอกตัวบ้านนั้นตอบบนเสาเข็มยาวนะ
อืม ค่ะ
ครับ
ส่วนพื้นมันจะทรุดไปบ้างหรือว่าน้ำท่วมไประดับไหนอันนั้นไม่เป็นไรครับ
อืมก็ดูแค่ว่าเอียงหรือเปล่า
ใช่ครับดูว่าท่านพอใจหรือเปล่านะเอียงเอียงเนี่ยปกติเลียงเล็งกับเสาไฟเล็งกับเพื่อนบ้านก็ได้
อืม ค่ะ
อย่างอื่นแก้ไขได้หมด
ครับคือว่าอ่าแต่ว่าตามในข่าวที่เคยดูมาคือมันท่วมไปเลยหนึ่งชั้นนะครับแล้วมันจะมีปัญหากับโครงสร้างไหมอะครับ
อืม
ไม่ไม่ไม่มีปัญหาคือถ้าไปดูแล้วถ้ามันเอียงหรือมันทำอะไรมันสามารถที่จะทำต่อให้มิดชั้นก็ไม่เป็นไรนะ
อืม
เนื่องจากโครงกระดูกบ้านยังแข็งแรงเนื่องจากเป็นอยู่บนเสาเข็ม เมืองเอกนี่ท่วมถึงชั้นสองเลยนะ
ใช่
ใช่
บาง
ครับ
ค่ะ
ที่นะแต่ไม่มีผลในเรื่องวิศวกรรมไอ้พวกผนังพวกประตูหน้าต่างพวกนั้นแก้ไขได้
อืม
อันนี้
แล้วเรื่องอ่าพวกระบบน้ำหรือว่าสายไฟอะไรเงี้ยครับ
คือสายไฟโดยทั่วไปถ้ามันน้ำลดแล้วเราซ่อมก็มันก็ไปเป็นปกติคืนฟื้นคืนชีพได้ปกติ
มีการเช็คไหมครับ
อืม
ระบบน้ำระบบไฟฟื้นคืนชีพได้ปกตินะฮะไม่เป็นไร
ครับ
แล้วมีวิธีเช็คระบบไฟหรือเปล่าเพราะว่าน่าจะเป็นอันตรายนะคะถ้าเกิดว่าช็อตอะไรขึ้นมา
นะเสาคานพื้น อืม ครับ คือการไฟฟ้าเขามีระบบอยู่แล้วสมมุติว่าเราจะ ยังไงเอาผู้เชี่ยวชาญเรื่องไฟฟ้าไปตรวจเช็คที่ที่ตู้ไฟอ่ะถ้าไฟติดเสียบปลั๊กติดก็ถือว่าโอเคแล้วใช้ได้แล้วครับ
อืม
อ๋อ
เพราะความชื้นเหล่านี้ไม่ไม่สามารถที่จะฝังเข้าไปอยู่ในในขุมของสายไฟได้จะอยู่ตามตู้ไฟข้อต่ออะไรพวกนี้เท่านั้นครับ
อืม
ครับผมแล้วเรื่องไอ้พวกท่อพวกนี้ก็
ไม่เป็นไร
เรามีการเช็คหลักๆไหมครับเหมือนกับว่าพอไม่รู้ว่ามันเป็นท่อเหล็กหรือว่าท่อ
อืม อืม
ท่อที่เป็นพลาสติกอะครับไม่รู้จะขึ้นที่สนิมหรือเปล่า
เออคือความจริงเปิดน้ำดูนะถ้าเกิดท่อไหลดีทุกก๊อกแล้วนะแล้วก็น้ำปกติดีหรือก็ปิดปิดก๊อกทุกก๊อกแล้วมิเตอร์ไม่หมุนก็ถือว่าโอเคแล้วปกติแล้วน้ำไม่รั่วใต้ใต้ถุน
ค่ะ
ต้องเช็คสิ่งสำคัญคือน้ำไม่รั่วใต้ถุนนะฮะ
ครับผมเรื่องชักโครกก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับนะคือพวกนี้เวลาน้ำลดเสร็จเรียบร้อยมันฟื้นคืนชีพได้ปกติเพราะว่ามันไม่ได้สู่มันมันถูกท่วมขังมิดก็จริงนะแต่มันไม่เป็นไรครับ
อืม
แรงเนื่องจากแรงดันข้างในท่อเนี่ยมันแรงดันมันสูงโดยเฉพาะน้ำประปานะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
แรงดันข้างในมันสูงมากกว่าข้างนอกเยอะครับ ไอ้ข้างนอกไม่มีทางเข้าไปอยู่แล้วแต่ข้างในมีดันออกท่อแตกท่อรั่วข้อต่อรั่วอย่างเงี้ยครับนะ
อ๋อ อ๋อครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ
อ่า อืม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณนพ
อืม
สวัสดีครับ
ความจริงทีมงานผมก็อยู่เมืองเอกเยอะนะทำยังไม่เสร็จคือบ้านบางหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าป่านนี้ยังยังซ่อมไม่เสร็จก็มีนะ
อืม ค่ะ
ลองใครลองเข้าไปเมืองเอกนะบ้านบางหลังเนี่ยถูกขโมยไปเยอะเลยประตูอะไรเงี้ยเนื่องจากเหมือนกับเจ้าของเนี่ยอาจจะทิ้งแล้ว
ค่ะ
นะบ้านบางหลังผมเข้าไปเรียกว่าทีมงานผมไปไปซ่อมไปที่งานแล้วนะฮะไปตรวจเช็คแต่บ้านบางหลังเนื่องจากว่างี้มีการต่อเติมส่วนที่อ่อนแอที่สุดคือส่วนต่อเติม
อืม
นะครับเนื่องจากเมืองเอกนี่บางจุดในน้ำท่วมมิดชั้นสองไปนะบริเวณนั้นส่วนที่ต่อเติมนี่ทรุดบางทีต้องทุบทิ้งเลยครับ
อืม
ป่านนี้ทีมงานหลายบริษัทนะอยู่ในนั้นอยู่เยอะแล้วนะครับ
ก็คือคุณนพก็สามารถซื้อซื้อได้แต่ว่าต้องตรวจเช็คก่อน
นะครับซื้อได้ครับ นะครับคือท่านซื้อดีตรงมีคนไปซื้อทำออฟฟิศเยอะเป็นเพราะอะไรรู้ไหมเนื่องจากว่าราคา ถ้าไปทำใหม่ซื้อใหม่ตอนนี้ไม่ได้ราคานั้นนะ
ค่ะ
ท่านซื้อทำเลโอเคเลยดีมากตอนนี้ขายถูกเลยนะฮะต้องบอกเลยปิดป้ายขายเยอะนะครับ
แต่ว่าคุณก็ต้องระวังน้ำท่วมอีกครั้งหรือเปล่า
นะครับ นะแต่เขาบอกว่าอีกแปด หลายคนต้องบอกว่ากว่าจะท่วมเหมือนปีที่แล้วมาเนี่ยอีกแปดสิบปี
ค่ะ อื
นะ
ม
ถ้าน้องพลอยวันนี้แต่น้องพลอยยังอยู่ถึงไงแปดสิบปีอยู่ถึงไหมล่ะ
ถึงค่ะขอให้ถึงค่ะ
ถึงที่ ถ้าอีกแปดสิบปีน้องพลอยอยู่ถึงก็ไปซื้อได้เลยเพราะว่าน้ำจะท่วมใหญ่อีกแปดสิบปี
ค่ะ
ไม่ต้องไปกังวลครับนะอันนี้เป็นเป็นการทำนายเอาไว้นะครับส่วนในเรื่องของทางวิทยาศาสตร์นั้นจะท่วมอะไรก็โอ้วันนะฟังข่าวคราวได้ครับอืม
อืม
นะ อ่ะผมให้ดูต่อไป โปรโมทเรื่องอบรมโฟมเลยกานะฮะ
ค่ะก็จะมีการฝึกอบรมบ้านโฟมนะคะ ในวันที่ สามสิบ มีนาคมนะคะ ส่วนสถานที่อบรมนะคะ ก็คือสถานีโทรทัศน์ New Vision ค่ะ ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ แล้วก็ในการอบรมอบรมครั้งนี้นะคะ ที่จะพิเศษกว่าครั้งอื่นๆเลย ก็คือจะมีวิทยากรถึง
ครับ
ห้า คน
ใช่ครับนะ
แล้วก็จะมีการในภาคของทฤษฎีด้วย แล้วก็มีปฏิบัติด้วย
ครับ
เพราะว่าทางสถานีก็มีพื้นที่โล่งให้ลองฝึกทำกันได้เลย
มีพื้นที่ใช่ใช่ ใช่ครับนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับระยะเวลาในการฝึกอบรมนะคะ ใช้เวลา หนึ่ง วันเต็มๆค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงถึง สิบ เอ่อ
ถึงสี่โมงเย็น
เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะได้อะไรบ้างคะอาจารย์
ก็จะมีวุฒิบัตรนะฮะมีซีดี
วุฒิบัตรซีดี
ซีดีก็วุฒิบัตรซีดีแล้วก็พวกไอเอกสารต่างๆในการฝึกอบรมนะแล้วก็มีกาแฟมีเบรกสองเบรกแล้วก็มีหนึ่งอาหารท่านมาแต่ตัวได้เลยเพราะที่นี่จะบริการท่านเจ็ดนะอยู่ในนี้แล้วก็ไม่ต้องออกไปไหนแล้วนะทั้งวันไม่จำกัดความรู้อะไรใดๆเลยนะ
ค่ะ ต้องมีความรู้พื้นฐานอะไรมาก่อนหรือเปล่า
มีตัวและหัวใจมาพอแล้วใช่ไหมนะไม่ไม่ต้องมีอะไรเลยนะฮะแต่งตัวตามสบายนะฮะมาเพราะเป็นการฝึกอบรมแล้วผู้หญิงก็อบรมได้นะฮะปกติ
อืมค่ะ
ผู้หญิงก็มาได้มีท่านเป็นท่านเป็นพระภิกษุแม่ชีอะไรมาได้หมดเลยนะไม่มีจำกัดเพราะเราทางผมเนี่ยอบรมมาเนี่ยมีท่านเจ้าอาวาสนะฮะมาท่านบอกมาแล้วกันท่านฉันมื้อกลางวันเปล่าแต่ว่าส่วนใหญ่ที่มาอบรมผมเนี่ยฉันมื้อเดียวเราก็ตั้งโต๊ะเพื่อให้ท่านนะหรือท่านมีอาหารแบบต้องกินอาหารแบบแบบอะไรนะแบบอิสลามอะไรก็บอกมานะเพราะว่าเราก็ได้จัดอาหารได้ถูกนะครับเพียงแต่บอกเรามาแล้วกันนะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วถ้าต้องค่ะ
ทีม
แล้วถ้าต้องการสอบถามข้อมูลหรือว่าสำรองที่นั่งนะคะ
ครับ
ก็โทรเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก แปด แปด ห้า หนึ่ง แปด ห้า นะคะ
อืม
เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก แปด แปด ห้า หนึ่ง แปด ห้า นะคะ
อืม
ค่ะตอนนี้ก็มีอีกสายหนึ่งนะคะ ติดต่อเข้ามาจากทางบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอภิสิทธิ์คะ
สวัสดีครับ
ได้ได้
ค่ะ
อ่าครับผมผมจะพอดีผมจะซื้อบ้านนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าพอดีว่าบ้านมันอยู่ในโครงการน้ำท่วมอะไรเงี้ยครับแล้วผมไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าดูวิธีดูเชื้อราที่ขึ้นตาม
อืม
อืม
ฝาหรือว่าขึ้นตามอะไรเงี้ยต้องมีวิธีดูหรือว่าสังเกตยังไงบ้างครับหรือว่าแก้ไขยังไงอะไรเงี้ยครับ
ความจริง เป็นความจริงเชื้อเชื้อราถ้าเข้าไปไปในบ้านถ้าบ้านมีเชื้อราเราเราจะรู้สึกทันทีเช่นแสบตาอย่างเงี้ยได้หรือเห็นคราบดำคือคือเข้าไปจะรู้สึกเลยไม่เหมือนอากาศข้างนอกแต่เดี๋ยวนี้มีน้ำยาฆ่าเชื้อราเยอะอยู่แล้วนะครับใส่ฟอกกี้พ่นพ่นเลย
อ๋อแสบตา อ๋อ
อื
อ๋อ
ม
อ่าใส่ฟอกกี้ไปเนื่องจากเดี๋ยวนี้เป็นมีน้ำยาฆ่าเชื้อขายเป็นปี๊บอยู่แล้วครับ
ครับผม
หลังน้ำท่วมมาปุ๊บใส่ฟอกกี้แล้วพ่นพ่นพ่นแล้วก็เราก็ปิดบ้านเลยแล้วไม่อยู่
ครับผม
นะสบายมากเลยหลังจากนั้นมาก็เช็ดออกก็ได้แล้วครับ
อ๋อ ก็คือจะสามารถแก้ปัญหาได้หมดใช่ไหม
อืม
อ๋อได้ครับได้ครับนะแม้แต่ใช้คลอรินผงก็ได้นะเราฉีดล้างทำความสะอาดได้เลยครับ
ครับ อ๋อครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีมีปัญหาหรือว่าอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ที่ผมก็สามารถโทรมาหารายการนี้ได้ตลอดเลย
อืม
อ่าได้เลยได้
นะครับ
ได้ค่ะ
เลยได้เลยครับได้เลยครับนะ
อ๋อครับผมครับครับผมมันขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
ครับผมสวั
อ่า
ะ
สดีครับสวัสดีครับ
ทุกเรื่องราวเรื่องบ้านนะโทรเข้ามาพูดคุยนะเรื่องการก่อสร้างการต่อเติมเสริมแต่งอะไรเงี้ยนะทุกเรื่องราวอ่า ยกเว้นการผ่อนไม่ได้ผ่อนบ้านนะ
<laughs>
น้องพลอยอาจจะได้มั้งไม่ได้ผ่อนบ้านนะก็ไปหาไฟแนนซ์ใหม่นี่ครับ
อืม ค่ะ ทีนี้การฉีดเชื้อรา
จ้ะ
ต้องฉีดหลังจากที่เกิดแล้วแล้วต้องขัดอะไรยังไงหรือเปล่า
คืออย่างนี้ คือมีเชื้อราอย่าไปขัดเนื่องจากว่าเชื้อรามันฟุ้งกระจายนะเวลาจะทำเชื้อราเขามีวิธีอย่างที่บอกนะคือถ้าจะฆ่าเชื้อทั้งบ้านใช้ฟอร์มาลีนผสมด่างทับทิมแต่ว่าวิธีนี้ท่านต้องมาอยู่บ้านนะฮะเขาถือว่าฆ่าช้าฆ่าเชื้อทั้งบ้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
เอาวิธีนี้พอจุดทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่าน
ก็ต้องออกมาจากบ้านก่อน
ต้องออกจากบ้านอันนี้เป็นการฆ่าเชื้อทั้งบ้านถ้าบ้านนั้นสกปรกมากนะแต่ว่าวิธีเบื้องต้นใช้น้ำยาฆ่าเชื้อราก็พอแล้วใส่ฟอกกี้แล้วพ่นพ่นเวลาพ่นแล้วอย่าเพิ่งเช็ดคือพ่นแล้วให้ไอ้น้ำยาทำปฏิกิริยาก่อนแต่นี้นี้บริษัทเขารับทำอยู่แล้วนะ
ค่ะ อืม ทิ้งไว้นานแค่ไหนคะอาจารย์
ก็ประมาณสามวัน
ว้ายต้องห้ามอยู่บ้านสามวันเลยเหรอคะ
นะสามวันห้ามอยู่บ้านสามวันนั่นหมายความว่าท่านอย่าอยู่บ้านถ้ามีเชื้อราเยอะนะท่านอย่าอยู่บ้านสามวันเพื่ออะไรให้น้ำยาที่ฉีดฆ่าเชื้อราไปทำปฏิกิริยาแล้วหลังจากนั้นค่อยมาทำความสะอาดมันครับ
อืม
ดีที่สุดน้ำส้มสายชูก็ได้หรือว่าแอลกอฮอล์ก็ได้แต่มันเปลืองไงมันมันมันแพงกว่าใช้น้ำยาเขาจะเขียนว่าน้ำยาฆ่าเชื้อราครับเดี๋ยววันหลังจะเอามาให้ดูเพราะมันเป็นกระป๋องสำเร็จรูปอยู่แล้วนะหรือชนิดเป็นปี๊บถ้ามันเยอะทั้งบ้านเนี่ยควรใช้ชนิดเป็นปี๊บแต่เดี๋ยวนี้เขามีสปาบ้านแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ อืม สปาบ้าน
สปาบ้านคือเดี๋ยวนี้ท่านไปทำรถมีสปารถใช่ไหมสปาบ้านนี่คล้ายเหมือนอบไอน้ำนะน้องพลอยอาจจะเคยอบ
ค่ะ มันคืออะไรคะบำรุงบ้านเหรอคะ
บำรุงบ้านคือ ผมไปที่ลาดกระบังมาศูนย์นี้เป็นสปาบ้านเลยนะ ก็คือตั้งกระทะมีพริกตะไคร้ใบมะกรูดอะไรเหมือนสปาคล้ายสปาคนทำเสร็จแล้วบ้านหอมมากเลย
ค่ะ
เดี๋ยวจะวันหลังจะเชิญผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้มาเป็นสปาบ้านนะทำทั้งหลัง
อ๋อเป็นการเพิ่มกลิ่นในบ้านเหรอ
ใช่ใช่ครับคือฆ่าเชื้อด้วยไงนะ
อ๋อ
คือเมื่อท่านงานเกษตรที่ผ่านมาถ้าท่านไปดูมีระบบสปาบ้านครับนะเกษตรแฟร์ที่ผ่านมาเนื่องจากเกษตรแฟร์เดี๋ยวนี้มันแฟร์หลายแฟร์ไงเลยเราไม่รู้แฟร์ใหญ่แฟร์เล็กคือที่ผ่านมาเนี่ยท่านไปดูจะเห็นว่ามีการสปาบ้านด้วยระบบคล้ายสปารถ
ค่ะ ค่ะ
แต่สปารถเนี่ยใช้เคมีแต่สปาบ้านใช้สมุนไพรครับ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวของการตรวจเช็คสภาพบ้านมือสองว่าควรจะตรวจอย่างไรทำอย่างไรอย่างไรแล้วนะคะท่านผู้ชมก็ลองเอากลับไปทำที่บ้านลองตรวจสอบที่บ้านของท่านได้นะคะแต่สำหรับวันนี้ค่ะรายการบ้านช่างก็หมดเวลาลงแล้วนะคะท่านผู้ชมสามารถติดตามได้ทุกวันพฤหัสและวันศุกร์เวลา
ครับ ครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะสำหรับตอนนี้ค่ะดิฉันรัตนันท์สิริวลีสุนิธิและอาจารย์สำเริงฤทธิ์พิงค์นะคะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ